ข้าวมื้อกลางวันเอาลูกมาเร็ว แม่ซื้อส้มตำให้ นะอะไรให้ดันกินไปก่อนแล้วเอากินข้าวตามไปคันนี้
อืม
ให้กินเวลาเดียวเลยไงอ่ะ เปิดกินเลย
แกะนะ อย่าให้หก
ใช่แล้วอย่าให้หกเออรู้นี่ ถุงขยะน้องอาร์มเอาไว้ตรงกลางเดี๋ยวเวลาเอ่อจะได้ใส่ห่อทิ้งง่ายๆลูก อันนี้อันนี้รอบสองนะรอบแรกไปแล้วนะ เอ่อส้มตำข้าวเหนียวไก่ไปแล้วรอบหนึ่ง นี่รอบเที่ยงมาอีกรอบหนึ่งอ่ะกินต่อสามรอบแล้ววันนี้มื้อเย็นเดี๋ยวมีเอ่อกินน้ำยาแม่มะลินะคะมื้อนี้ไม่ได้ เอ่อซื้อข้าวกินแม่มะลิมาหา เอาขนมข้าวมาให้จากพี่สุนันทาจากนอร์เวย์นะสั่งน้ำให้น้องอาร์มด้วยนะคะ
นอร์เวย์เหรอ
ไม่ได้น้องอาร์มไม่ได้กินคนเดียว ทุกอย่างก็อยากแบ่งพี่เนมกินด้วยนะคะ อาร์มไม่เคยกินกินคนเดียวมีขนมนมเนยจะให้พี่เนมกิน น้องเนมกินนมไหมลูก
นอร์เวย์
ไม่กินนมเหรอ ทำไมไม่กินนมอ่ะ นมนี่มีประโยชน์นะลูก
นอร์เวย์นี่มันเป็นบ้านเกิดของป้าย่าป่ะ
เออของปองป้านี่อยู่สวีเดน
เอาเหรอ
เออป้าอยู่สวีเดนเออมีอะไรถามไหมล่ะ ตอบได้
หรือว่า
ไปมีสวีเดนอเมริกาลูกอังกฤษลูก
แม่แม่
ครับ
ชอบกินยาคู
เอออยากคูไม่มี มีแต่นม
ผมนึกว่าป้าเกิดที่นอร์เวย์สิ
เนี่ย เออน้องอาร์มเขา กินนมตัวถึงได้สูง
ไม่ผมสูงอยู่แล้ว
อืมเพราะว่าถ้าถ้ากินพี่เอ่อน้อง ทำไม่ดีหยดเห็นไหม ถุงเนี่ยเนี่ยมันหยดใช่ไหมลูกทำให้ดีๆอย่าให้หยดเลอะเทอะ อืม
ไม่ต้องใส่ให้หมดก็ได้
ไม่นะมันหวานน่ะใส่เถอะให้ชกเลยอย่างนี้ถึงจะอร่อย
ไม่เอา
นั่นน่ะเทให้หมดเลยน้องเอ่อน้องเนมเทให้หมดเลยน้ำมันหวานมันจะอร่อยเป็นน้ำหมูแดงลูก เออเป็นน้ำหมูแดงนั่นแหละเทให้หมดเลย น้ำจิ้มไม่ต้องหมดก็ได้แต่น้ำมันหวานนะอร่อย กินสองรอบแล้วนะนี่รอบนี้รอบที่สามครับ รอบแรกข้าวเหนียวส้มตำไปก่อนแล้ว นะเดี๋ยวมีขนมจีนน้ำยาอีกวันนี้นะแม่มะลิเอามาให้ด้วยนะคะ
แล้วลุงมดีเกิดที่ไหน
นะ
ลุงมดีเออเกิดที่
ลุงอ่ะ เออญาติแกอยู่อังกฤษลูก
อ๋อ
ญาติอยู่อังกฤษ อืม
แล้วลุงมเดชพูดอังกฤษได้ป่ะ
แกแกพูดได้ ฟังรู้เรื่อง
อืม
ป้าฟังไม่รู้หรอกเวลามีใครพูดภาษาอังกฤษแกจะนี่ นี่ขนาดรอบสองก็ยังกินได้อีกนะรอบไอ้รอบสองรอบสามสิเช้าไปแล้ว แล้วก่อนเที่ยงไปแล้วรอบหนึ่ง นี่มื้อเที่ยงอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวตามด้วยมื้อเย็น
มันย่อยแล้ว
เออวันนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเมนูทำข้าวหรอกวันนี้เพราะว่าวันนี้ ยังมี ขนมจีนน้ำยาไว้ตอนเย็นแล้วกัน
ถึงจะให้ ถึงจะให้ทำกับข้าวเถอะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรดี
วันนี้ไม่มีกับข้าวแล้วไง ขนมจีนยาแม่เอาขนมจีนยามาเนี่ยกินตอนเย็นก็ได้อันนั้น ป้าอุ่นน้ำยามาให้แล้ว
ลองทำกะเพราไหม
อืม
กะเพราหมู อืม
อยากกินเหรอกะเพราอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ลุงกับป้ากลับมาก่อนสิ
นะ
บอกลุงกับป้าน้องอันอยากกินกะเพราครับ
เดี๋ยวผมทำให้กิน
ลุงบอกว่าทำให้กินนี่
แน่ อยากกินกะเพราหมูเหมือนกัน
เออเออพูดเรื่องกินไม่ได้เลยนะ <laughs> พูดเรื่องกินปุ๊บจะกินทันทีเลยเขาพูดถึงก่อนลูกยังยังไม่ทำนะครับพูดพูดก่อน แต่ยังไม่ได้ทำนะครับ
อืม
แล้วเก่งนะจะกินได้อีกนะ
แล้วลูกป้าเกิดที่ไหนอะ
เกิดที่นี่แหละ ไปเกิดที่ไหนอะเกิดที่นี่แหละ
เอ้า ที่นี่เหรอ
อืม พูดถึงญาติพี่น้องมาทำงานที่เมืองนอกแต่เราอยู่ที่นี่
นึกว่าไปคลอดที่อังกฤษซะอีก
อือหือไม่ไหวแล้วมั้ง ฉันไม่ได้ได้สามีคนต่างประเทศอยู่ต่างประเทศ แหมเธอ
อืม
คือญาติพี่น้องเขาอยู่ มีแฟนต่างประเทศมาเที่ยวมาอะไรเราไม่อยู่ต่างประเทศ ที่ไหนไหนก็ไม่เหมือนเท่าบ้านเราเองหรอกลูกน้องอาม บ้านเราเองดีสุดลูก อยู่ประเทศบ้านเกิดเราดีกว่าเป็นอะไรที่บ้านเกิดเราดีกว่าดีไปเป็นที่อื่น
แล้วเมื่อไหร่ป้าจะกลับที่สวีเดนอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อสวีเดนเหรอเดี๋ยวรอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
อ๋อ
จะไปฮันนีมูนด้วยนะจะไปฮันนีมูนสักเออประมาณสัก เดือนหนึ่งอะนะไปฮันนีมูนสองคน เราถึงจะไป ไปฮันนีมูนก่อนอะไรก่อน
แล้วกลับสวีเดน
น้องอาร์มเดี๋ยววันนี้มีคนเปลี่ยนหลังคาใหม่แหละ ให้สังเกตเอาเองวันนี้ไม่บอกว่าอะไร มีคนเปลี่ยนหลังคาใหม่นะ เดี๋ยวดูจ้าอาร์มจะสังเกตหรือเปล่า ป้าย่าไม่แน่ใจว่าอาร์มจะเป็นคนที่คิดสังเกตหรือเปล่านั่นแหละแต่ไม่บอกว่าใครเปลี่ยนหลังคาวันนี้ แต่เห็นหน้าอ๋อ เออแต่เห็นหน้าอ๋ออ่าพออาร์มเห็นหน้าเอ็นอาร์มจะบอกว่าอ๋อถึงบางอ้อเลยแต่นี้ไม่บอกก็ใครเปลี่ยนหลังคา
ผมไม่อ้อหรอก
อ๋อแน่นอนโธ่
โอ้ยไม่อ้อหรอก
หรือว่า ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้เลยอ่ะ
ป้าจะรู้อนาคตได้ไงอ่ะ
อ่ะรู้ดิ
โอ้
รู้อยู่แล้วโธ่
จะรู้อนาคตได้ไง
ได้ฉันเป็นนักจิตวิทยาฉันเดา
คิ้วผมจะอ๋อ
ฉันฉัน
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอไม่หรอกไม่หรอก
เออเออ เอ้ยคนอย่างฉันน่ะเดาอะไรไม่พลาดหรอกนะคุณสุปกรณ์เธอจะแบบว่าอ้าวอ้าวเธอจะว้าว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 อย่างนี้เลยแหละคุณสุปกรณ์เออ
อย่ามาเดาอนาคต อย่ามาเดา
ใช่ป่ะน้องเนมใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เออใช่ครับเห็นไหม
อืม
อะโถ เห็นไหมโธ่ มีคนเข้าข้างฉันเลยคุณสุปกรณ์
ถ้าป้ารู้อนาคตจริงอ่ะ
อืม
งวดหน้าออกอะไร
ไม่ได้ฉันจะพูดไปอย่างนั้นไม่ได้
เฮ้ย
แหมเดี๋ยวเจ้าก็มาเล่นงานฉันนี่ถ้าเกิดฉันไม่ให้รางวัลที่หนึ่งเขาอ่ะ
รู้อนาคตไม่ได้เหรอ อืม
ใช่ไหมฉันก็ปลูกเองไม่ดีกว่าเหรอ ฉันจะบอกทำไมอ่ะ เออ ก็ต้องอุ๊บอุ๊บอิบอุ๊บอิบอุ๊บอิบไปก่อนเออเดี๋ยวดูนะเห็นอ้าโอ้ว้าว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 อย่างนี้เลยแหละเออ
โอ้ยจะจะไปรู้อนาคตได้ไง
เออฉันรู้เลยล่วงหน้าไง ฉันเป็นคนที่คาดคะเนไว้ล่วงหน้า ก็จะบอกตรงตรงๆไงฉันเดาอื่นตรงหมดอะแต่ฉันเดาหวยไม่ได้เดียวไงฉันพลาดอย่างเดียวคือ หวยอย่างเดียว
เพราะอะไรอ่ะ
อื่น ไม่รู้
ทั้งที่รู้อนาคตนะ
เออไม่รู้เพราะอะไร เดาอะไรไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดแต่เวลาเรื่องตัวเลขฉันพลาดอย่างเดียวอะ
รู้ อืม
อร่อยไหมน้องเนม
อะไรครับ
เออแม่มะลินะแม่แม่ของน้องอาร์มที่น้องเนมยกมือไหว้เห็นไหมเห็นเขาได้ดูคลิปว่าเห็นน้อง น้องเนมกินก็น่าอร่อยเลยหมดไปแล้วนะคะแม่มะลิ ข้าวเหนียวไก่ส้มตำซอยไปก่อนแล้วนะอันนี้มื้อมื้อกลางวันข้าวต่ออีกค่ะมีข้าวหมูแดงข้าวหน้าหมูใช่ไหมหมูทอดใช่ป่ะลูก อ่าเนี่ย เลินอาหารทั้งคู่อ่ะ
ให้เราเนาะ
กินเก่งทั้งคู่
คนที่เป็นหลังคาให้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอ้ว้าว
รู้แล้วว่าใคร
เออ
ผมรู้แล้วว่าใคร
ว้าวอย่างนี้เดี๋ยวก็โอ้ว้าวเออมีคน
ป้าย่าไง
คนเปลี่ยนหลังคาใหม่ไม่ใช่ คาดคะเนผิดอยู่แล้วเธออะ
ลุงก็เด็กไง
ไม่รู้ฉันไม่รู้ใคร
เออ
เดาเอาเอง เออฉันไม่รู้เราเป็นใคร
นั่นไงนั่นไงรู้เลย
ฉันไม่รู้อยู่แล้ว
นั่นไงรู้เด็กน่ะ
อืม อิ่มไหมลูกเนม
อืม อืม
อิ่มสิเพราะมันมากินก่อนมากินข้าวแล้วเนี่ยข้าวเหนียวส้มตำกับเอ่อ
ผมรู้แล้วว่าลุงเดช
ใช่ไหมข้าวเหนียว ไก่ด้วย
ต้องมารู้เด็ก
ไก่ย่างส้มตำนะคะแม่มะลิซื้อไว้ให้กินก่อนแล้วนะกินล่วงหน้าก่อนแล้วเนี่ยมามื้อเที่ยงข้าวแม่มะลิอีก จะบอกไม่อิ่มมึงจะพูดยังไงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ก็มีข้าวอีกมื้อเย็นสี่โมงกับเอ่อน้ำจีนน้ำยานะแม่มะลิเอามาให้อีก
ต้องมารู้สิ
เดี๋ยวอิ่มอีกแล้ววันนี้อิ่มอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้ ลุงหมอปลาไม่อยู่ก็ก็อิ่มวันนี้ ลุงหมอปลามาถึงจะมีเอ่อ
โอ้ย
ไลฟ์สดนะคะถึงมีไลฟ์สด ทำกับข้าวนะคะกับกินข้าว อุ้ยถุงอะไรปิวอ่ะ ถุงใส่ขวดป่ะใส่ขวดพี่พี่แบมป่ะ
ไม่ได้
ใช่ไหม น่าจะใช่
ของ ของเจ๊แบมเป็นกระสอบ
อืมไม่ใส่ขวดไง น่าจะใช่อ่ะเดี๋ยวเก็บให้พี่แบม
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใส่ขวดใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าไม่ขาดเอาเก็บไว้ใส่ขวดไงลูก
มันเป็นผงพริกไทย
นั่นแหละเอาเอาไว้ใส่ขวดไง อืมค่อยๆกิน น้องเนมต้องฝึกอีกอีกอีกเยอะในการกินนั่นแหละแค่กินต้องหนูต้องเคี้ยวเบาๆนะลูกนะเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องเคี้ยวดังลูกฝึกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ลูกนะ มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเคี้ยวเบาๆค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องรีบกินลูกไม่มีใครเขาแย่งเราเพราะว่า ของใครของมันอยู่แล้วจานข้าวเหมือนกันนะลูกกล่องข้าวก็เหมือนกันค่อยๆกินจะได้ไม่ติดคอนะครับรู้ไหมครับ ค่อยๆกินไม่ต้องกลัวใครแย่ง ค่อยๆกินเราจะเข้าได้เข้าสังคมได้ลูกเนาะ ค่อยกินน้องเนมรู้ขึ้นเยอะนะช่วงเย็นป้าย่าเปิดเอ่อ หนังให้ตอนเย็นช่วงเอ่อสี่โมงกว่านี่กินข้าวอยู่นะคะ
ฮะ
เปิดจะเปิดหนังประมาณห้าโมง
หนังเหรอ
น้องเนม น้องเนมเขาจะเอ่อ
ดูมวย
อาบน้ำเสร็จเอออาบน้ำเสร็จเขาก็จะนั่งดูขอแม่ย่าดูได้ไหมบอกได้ลูกเพราะว่าช่วงห้าโมงไปถึงสองทุ่มเราจะปิดเอ่อช่วงสองทุ่มนะคะแล้วก็จะเข้านอนเขาจะนั่งดูนั่งอะไรคือจะให้เขาได้เอ่อ
เปิด
เขารู้จักพูดคุยนะคนบนตึกด้วยนะคะคุยไม่ใช่ว่าคุยกับน้องอาร์มคนเดียว
เปิดหนังแล้วเนี่ย มีหนังให้ดูด้วยเหรอ
จากคุยกับคนอื่นแล้วก็นั่งดูข่าวดู สัพเพเหระหนังเราจะเปิดช่องสามสิบสี่ตลอดอยู่แล้วนะทั้งข่าวสารทั้ง เอ่อรายการของลุงหมอปลานะคะ ทั้งฮิวเรนเจอร์ ทั้งเอ่อหมอปลาช่วยด้วยนะคะ
นั่นเรียกว่าหนังเหรอ
เปิด มีหนังดูด้วยเป็นบทละครของเขาจะมี
อ๋อ
ให้ดูอะนะคะเราจะเราจะเปิดให้ช่องเดียวช่องนี้จะติดตามทุกอย่างมีทั้งเอ่อข่าวข่าวสารนะคะสารคดีนะคะ มีหมดช่องนี้นะคะจะเปิดช่องเดียวให้ดู แล้วก็รายการ ช่องอมรินทร์ช่องสามสิบสี่เนี่ย มีรายการ ของลุงหมอปลาทุกคนจะได้ติดตามทุกช็อตนะคะ แล้วก็วันอังคารนี้จะดึกหน่อยทีนี้มาคงก็จะดูออกของช่อง อะไรนะ ปลากระป๋องส่องผีนะคะทุกวันอังคาร
ก็สามสี่
จะจะดึกจะดึกหน่อยช่วงประมาณห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งอ่ะนะคะ วันอังคารจะปิดดึกกับเพื่อนแต่วันอื่นจะแค่สองทุ่ม
อ๋อ
พอเราชินเวลานี้กันแล้วว่า ลุงเช้าจะสวดมนต์ กันอย่างเงี้ยก็จะทำให้ชินเวลาที่เราเคยตื่น ตื่นกันตอนนี้ กินอิ่มแล้วก็ทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยหน้าเนี่ยหน้าหน้าเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยลมมันเย็น เย็นสบาย ช่วงสี่โมงกินข้าวอิ่มแล้วก็มาอาบน้ำแล้วมา ดูโทรทัศน์ได้
อืม
ตอนนี้น้องเนมก็ดีดีขึ้นเยอะนะคะเข้ากับทุกคนได้บนตึกคุยกับคนอื่นคุยได้หมดอะไรได้หมดเขาก็ชวนคุยชวนพูดเนาะชวนหัวเราะเล่นกันได้หมดนะคะ เด็กจะได้ว่าเหมือนเขามีเพื่อนเหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เอาก่อนอยู่กับน้องอาร์มก็เหมือนก็อยู่กันในห้องกันสองคนไม่ได้คุยกับใครน้องอาร์มก็คุยไม่เก่งด้วยก็เลยทำให้ต่างคนต่างไม่ได้ค่อยคุยกันเท่าไหร่อยู่ข้างนอกดีกว่าได้คุยทุกคน นะคะได้เจอได้คุยทุกคนแต่น้องอาร์มเขาคุยกับกับทุกคนอยู่แล้วแต่น้องเนมเนี่ยต้องให้เวลาเขานิดนึงและอย่างหนึ่ง อยู่บนบนบนตึกเขาได้เจอ คนเยอะคนอะไรเขาทำให้เขาได้ชินกับคนด้วยไม่ให้อยู่กันแค่สองคนอย่างเดียวเนาะ เขาก็ปรับปรุงได้หมด ซักผ้าไปแล้วรอบนึงอิ่มไหมลูกเรียบร้อยเก็บไปถังขยะโอเค
ไปล้างมือ
อ่าไปล้างมือก่อนเดี๋ยวก็มากินน้ำน้ำอยู่ตรงนี้ น้องอาร์มจะเอาเอามาไว้ทิ้งเอาไว้ที่นี่ไปล้างมือข้างนอกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อร่อยโอเคเรียบร้อยนะลูกนะ
แม่เจ็บขา แม่
ครับ
เจ็บขาใครเตะผมไม่รู้
เออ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 